สวัสดีครับและสวัสดีตอนเที่ยงนะครับ เที่ยงกว่าๆแล้วครับผม แดดจ้ามากนะครับ สู้แดดไม่ค่อยได้ครับผมช่วงนี้อาจจะดูโทรมไปหน่อยครับผมเพราะยุ่งกับ งานนะครับผม นะนานๆได้อัปโหลดทีนะครับ วันนี้ก็เกี่ยวกับ เกษตรนะครับ เกี่ยวกับถั่วฝักยาวของผมนั่นเองนะครับผม นะครับ รุ่นเก่านะครับ ก็ทำการเก็บไป ได้สักประมาณ 2 เดือนแล้วนะครับ ได้เงินประมาณ 20,000 กว่าแล้วนะครับผมนะ ถูกช่วงถูกเวลาและถูก ราคาพอดีนะครับผมถุงละ 250 นะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ยังเก็บได้อยู่นะครับว่า จะเข้าเดือนที่ 3 หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู นะครับผมพาไปดูต้นถั่วฝักยาว ตั้งแต่เริ่มแรกนะครับที่ปลูกนะครับผม นะจนได้เก็บไปจน 2 เดือนแล้วนะครับผมว่าเข้าเดือนที่ 3 ดูสภาพต้นสิครับว่ามันจะโทรมหรือไม่โทรมหรือจะเก็บได้ไหมนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูเบื้องหน้าครับ นะครับ มา ตอนนี้สวนหลังบ้านของผมนะครับ ก็ ทำเป็นรูปแบบการเกษตรเต็มตัวนะครับผม ตอนเย็นนะครับผมก็ จะเก็บอีกนะครับผมก็ดู นะครับ ไม่ได้หลับได้นอนเลยนะครับผมนี่นะครับผม ไม่เก็บได้ไงครับ ถ้ารุ่นนี้ไม่เก็บแล้ว ต่อไปวันพรุ่งนะครับ อีก1วันก็ จะเก็บไม่ได้แล้วนะครับ เนี่ยต้องทำการเก็บแล้วนะครับผม เนี่ยรุ่นเนี้ย คอยดูสภาพต้นนะครับผม นะ แดดอาจจะจ้าหน่อยนะครับผม สภาพต้น ช่วงล่างนะครับผมช่วงล่างก็จะใบร่วงนะครับผม ใบเหี่ยวใบร่วงแต่ด้านบนนะครับผม ด้านบนก็ ลูกดกนะครับ เยอะนะครับผมก็บำรุงดีๆก็เก็บได้นะครับ อีกเดือนเป็นเข้าเดือนที่ 3นะครับผม นะครับผมก็ ถูกช่วงถูกเวลาและถูกที่ด้วยนะครับ ตกถุงละ250นะครับผม วันนั้นนะครับผมแจ็คพอตนะครับผมได้ประมาณ เก็บได้ประมาณ20ถุงนะครับ พอดีเป๊ะเลยนะครับผมถุงละ250ก็ตกเป็นเงินจำนวน 5,000 นะครับผมนะ ราคาอยู่ประมาณสัก 2 วันนะครับ ราคา250นะครับ ก็ร่วงลงมาอยู่ที่ราคา200ถุงละ200นะครับ จากนั้นก็ 4-5 วันก็ร่วงลงมาอยู่ที่180 190ณปัจจุบันนี้ก็ นะครับผมถุงละ130 บาทนะครับ ขาดตัวนะครับแต่ก็บำรุงดีก็เก็บได้อีกนะครับผม ครับผมวันนี้ก็นอกจากจะ มาให้ดูเกี่ยวกับ การเกษตรถั่วฝักยาวนะครับผมวันนี้ผมจะ พามาดูนะครับผมที่ผมสัญญาไว้นะครับผม ว่าผมจะ พามาดู ค้างถั่วฝักยาวนะครับที่ผมทำนะครับผมแบบ ยังไงล่ะทำไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขานะครับผมเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับผม พามาดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวดูเบื้องหน้าครับผม ช่วงนี้อาจจะแดดจ้าหน่อยนะครับผม นี่นะครับผมทำไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขานะครับ ค้างถั่วฝักยาวของผมนะครับผม นี่นะครับผมทำเสร็จเรียบร้อยนะครับผมที่ผมทำไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาก็คือว่านะครับผม ก็คือว่า ผมจะทำค้างก่อนนะครับแต่ผมยังไม่ปลูกนะครับสังเกตดูสิครับผม ทำค้างเสร็จปุ๊บผมปลูกเมล็ดลงปลูกให้เรียบร้อยหมดแล้วครับผม นะปกติเขาจะ ลงปลูกก่อนนะครับก่อนที่จะ ใช้หลักนะครับพอเห็นต้นถั่วขึ้นมานะครับก็ ใช้หลักนะครับ เสียบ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 นะครับผม นะ แล้วก็ทำค้างขึ้นนะครับ แล้วก็กางตะข่าย แต่ปัญหาของผมก็คือว่า นะครับผมจะทำค้างก่อนนะครับ ทำไมผมจึงทำแปลกเพื่อนนะครับก็เพราะว่า ผมขี้เกียจ แบบต้นถั่วมันขึ้นนะฮะปลูกต้นถั่วก่อนแล้วใช่ไหมประมาณสัก2 อาทิตย์ ต้นถั่วมันก็จะขึ้นได้สัก ครึ่งข้อมือนะครับมันก็ เราจะ กางตะข่ายนะครับมันจะ ไปถูกกับต้นถั่วนะครับมันจะ ดึงใบโน่นใบนี่มันจะขาดหลุดลุ่ยนะครับผมลำบากตอนนี้นะครับผม ส่วนใครที่คิดแบบว่าไม่ลำบากนะครับก็ ทำ แบบ ปลูกต้นถั่วก่อนนะครับ แล้วก็พอเห็นต้นถั่วขึ้นเป็นแถวยะนะครับผมก็เอาไม้เสียบเสียบเสียบทำค้างแต่ของผมนะครับหรือจะใครจะทำแบบผมก็ได้นะครับผม ทำค้างก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยปลูกทีหลังนะครับตอนนี้ผมก็ได้ลงเมล็ดเรียบร้อยแล้วครับวันนี้ ทำค้างเสร็จปุ๊บลงเมล็ดปุ๊บนะครับเหนื่อยมากเลยครับผม วันนี้ก็อัปโหลดมาให้ดูกันนะครับผมนะ ก็ นะครับผมค้างความกว้างก็ประมาณสัก2 เมตรครับผม นะบางคนก็เมตร 70นะครับเพราะว่าบางคนบอกว่ากว้างเกินไปไหมนะครับก็ แล้วแต่นะครับผมนะ ถ้าเรา ขึงตะข่าย ไม่ยานนะครับเชือกข้างบนเราก็ต้อง มีตะปูนะครับผมเอาตะปู ตอกไว้นะครับยังไม่ได้ทำลงมือเอาตะปูมาตอกไว้นะครับเพื่อ นานๆไปนะครับเพราะว่ามันรับน้ำหนักพวก เนี่ยนะครับพวกค้างถั่วนะครับเป็นเครือนะครับผม มันมีน้ำหนัก แล้วก็มันอาจจะหย่อนจะยานได้แล้วก็เชือกปอนะครับผม นะ แล้วแต่ใครจะใช้ ผมใช้เชือก ฟาง นะครับมัน เอาหนาๆหน่อยนะครับผมนะ หนึ่งกันแบบ นานๆไปกลัวมันจะผุนะครับถูกน้ำถูกอะไรเวลารดน้ำอะไรนะครับผม นะ เอาละครับผม ก็ ค้างเดิมมันสูงนะครับผมนะผมก็เป็นคนเตี้ยนะครับไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ นะครับผมก็ยื้อเอาลำบากนะครับในเคลียร์มันจะขึ้นไปอย่างเงี้ย แต่ผมก็เลยมาทำแบบใหม่นะครับผม สบายเลยครับนะขึ้นไปก็สุดแค่นี้แหละครับผมก็ยื้อถึงนะครับผมเวลาเก็บลูกเก็บ ผลผลิตนะครับผม นะ เอาละครับผมนะวันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับนานๆพบกันทีนะครับผม อาจจะ หายหน้าหายตาไปไม่ค่อยได้อัปโหลดคลิป ลงเกี่ยวกับ การซ่อมการอะไรสักอย่างนะครับเป็นแนวทางก็ช่วงนี้ก็ ทำเกษตรนะครับก็เลยอัปโหลดเกี่ยวกับเกษตร ก็มีแนวทางเหมือนกันนะครับผมซึ่งใครที่ ทำเกษตรอยู่นะครับผมนะเกี่ยวกับถั่วฝักยาว ปลูกนู่นปลูกนี่นะครับผมนะเข้ามาดูในช่องนี้ได้นะครับผม นะครับนะลูกผมมาละ
เฮ้ย
เอ้ย
อันนี้ให้ตู้เอานะ
<laughs> ครับผมวันนี้ก็อาจจะ แดดจ้าซะหน่อยนะครับวันนี้ก็อัปโหลดมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับในช่องคนไม่เอาถ่านนะครับผมวันนี้ผมพามาดูค้างถั่วนะครับนะใครจะทำตามผมก็ได้นะครับผมทำค้างเสร็จปุ๊บ ปลูก ลงเมล็ดปั๊บนะครับผม
ไปเลย
แล้วก็
ว้า
มัน มันไม่ยุ่งยากนะครับผม
มีจับไปเลย
เวลาถ้าเราปลูก
ว้าว
ต้นถั่วก่อนแล้วก็มาเสียบค้างที่ทำค้างทีหลังเนี่ยมันเวลากลางตะข่ายอย่างเงี้ย
มีจับไปเลย ว้าว ฮ่า
มันจะ ทำให้ถูกผลผลิตของเรานะครับต้นถั่วของเราเนี่ยขาดหลุดลุ่ยนะครับผม
ว้าวว้าว
เนาะเคยทำก็เลยคิดใหม่แบบใหม่ทำค้างก่อนปลูกทีหลังเงี้ย
นี่
นะ วันนี้ผมก็ทำเสร็จเรียบร้อยลงเมล็ดเรียบร้อยนะครับเหลือแต่รดน้ำอย่างเดียว
ฮ่า ปุ่มนี่มัน
สักประมาณสัก2วันหรือ3 วันก็จะเห็น
เจ๋งมาก เอาจะอาหารอร่อย
ถั่วงอกมานะครับเอาละครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับในช่องของคนไม่เอาถ่านครับก็ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามนะครับผมนะขอบคุณมากครับทุก
เอา ไป เขาเอาไว้
วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม
เดี๋ยวให้มา เอา น้อง